สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มารีผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงลิซ่าที่คุณลูกค้ารอคอยค่ะ ของแท้เลยนะ คุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่ามัดหมี่ลายขอนาคมัดหมี่ลายขอนาคสวยเต็มผืนมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญย้อมครามธรรมชาติ ย้อมครามธรรมชาติคุณลูกค้าขาผ้ามัดหมี่นะ ผ้ามัดหมี่ทอมือสี่ตะกอย้อมครามธรรมชาติสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขามีหลากหลายลายนะ มีหลายลายนะคะ เพราะว่ามัดเนาะมัดก็จะเป็นเทคนิคการมัดด้วยมือนะคะ คุณลูกค้าคะลายก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าคะแต่ใกล้เคียงแต่ใกล้เคียงมากๆเลยค่ะ ใกล้เคียงมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าดูก่อนเนาะเนี่ยค่ะลายขอหน้าสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะเนี่ยค่ะสวยๆนะคะ เนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าพรีเมียมมากๆผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะคุณลูกค้าดูเลยจ้า ผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอนะคะ เห็นไหมเห็นลายดอกแก้วเล็กๆไหมจ้า นี่ค่ะ มีลายดอกแก้วเล็กๆบนผืนผ้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วที่สำคัญนะ รุ่นนี้พรีเมียม รุ่นนี้พรีเมียมมากๆ เพราะว่าความยาวหน้าผ้านะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตร อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ หน้าฟิล์มนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซน สองร้อยเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอ งานผ้าไทยผ้าทอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ได้ศิลปินแบรนด์ดังนะคะเนาะแบรนด์ดังระดับโลกนะคะ ได้มาสวมมาใส่นะคะ ผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่ผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนาะ สร้างมูลค่าแบบว่าได้สวยมากนะคะ คุณลูกค้าดูสิ เป็นผ้าคลุมก็ได้ผืนใหญ่ๆนะคะ หรือว่าจะไปตัดชุดแสกก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะ คือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะทำมันเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะแซกเก็บริมให้เรียบร้อย เก็บริมผ้านะคะ เก็บริมผ้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าผ้าทอมือเดี๋ยวเราต้องแซกเก็บริมผ้านะคะ คุณลูกค้านะแซกเก็บริมผ้าให้เรียบร้อย คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝาก ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากทำเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้ก็สวยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนาะมีเข็มกลัดสักตัวหนึ่งเนาะ กลัดสวยๆนะนี่ค่ะ นิ่มมาก อยากบอกว่าตัวนี้นะคะ ผ้าหมักโคนผ้าหมักโคนที่แบบมีน้ำหนักมาก มีน้ำหนักมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอยากได้ให้เห็นสีใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยค่ะ ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ลายขอนาคนะคะ ย้อมครามนะคะ ย้อมครามนะคะ ย้อมครามเข้มๆเลยนะนุ่มชอบนุ่มชอบจะเป็นนุ่มที่ที่นุ่มชอบนุ่มจะชอบเป็นแบบว่าครามเข้มๆสีน้ำเงินเข้มๆอะค่ะคุณพี่ค่ะนี่ไงเพราะว่าเวลาเรามานะคะ มาตัดตัดกับเอที่ตรงมัดหมี่อะมันจะเป็นฝ้ายสีขาวใช่ไหมมันจะเห็นลายที่สวยลายที่สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ รับผืนนี้นะคะ รหัสเก้าเก้ารับผืนนี้นะคะ รหัสเก้าเก้านะคุณลูกค้าค่ะรหัสเก้าเก้านะจ๊ะรหัสเก้าเก้านะ คุณลูกค้านะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ รับรหัสเก้าเก้าจ้า ผืนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าเราจะไปตัดเป็นผ้าถุงเนาะเหมือนของที่คุณลิซ่าใส่นะคะเราก็จะวาง pattern แบบนี้ให้นะเราก็จะวาง pattern แบบนี้ให้นะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะสั่งซื้อผ้านะคะแล้วให้ทางร้านเราตัด แล้วให้ทางร้านเราตัดผ้าถุงนะคะทางร้านนะคะขอลดราคาพิเศษค่ะ ลดราคาค่าตัดนะคะปกติค่าตัดผ้าตัดผ้าถุงนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะค่าตัดอยู่ที่ผืนละแปดร้อยบาทนะคะรอบนี้ค่ะจัดพิเศษให้เลยนะคุณลูกค้าค่ะค่าตัดคิดแค่เจ็ดร้อยบาทค่าตัดคิดแค่เจ็ดร้อยบาทค่ะรวมค่าผ้านะคะเบ็ดเสร็จเลยนะ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งตัดนะคะผ้าถุงกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคุณลูกค้านะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่าเพิ่มเพื่อนหรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะแอดไลน์เข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคุณลูกค้าค่ะจดเบอร์ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะสนใจสั่งตัดผ้าถุงกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้านะเนี่ยค่ะเดี๋ยวตัดให้นะเดี๋ยวตัดให้เลยค่ะจะเป็นลายนะคะตรงหัวซิ่นนะคะตรงหัวซิ่นที่เป็นลายตรงเนี้ยอ่าเขาก็จะใช้ผ้าตัวนี้ในส่วนตรงนี้นะคะในส่วนผ้าตรงนี้เดี๋ยวนุ่มจะพับให้ดูว่าวางผ้าแบบไหนเนาะเทคนิคการวางผ้านะคะมันอยู่ที่เทคนิคการวางผ้านะคุณลูกค้าค่ะว่าตรงตรงที่เป็นหัวซิ่นอ่ะเขาใช้ตรงส่วนไหนนะเดี๋ยวนุ่มทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ใช้ตรงแถบหัวซิ่นตรงนี้นะนี่ค่ะมาทำตรงนี้ นี่ค่ะเนาะก็จะเป็นแถบตรงหัวซิ่นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาเนาะเดี๋ยวนุ่มจะทำให้ดูนะเดี๋ยวนุ่มจะตัดให้นะคะเป็นผ้าถุงผ้าซิ่นนะผ้าไทยสวยๆนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเนาะที่สนใจชอบความพรีเมียมชอบความพรีเมียมเปเวอร์เปเวอร์มากๆคุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะย้อมครามธรรมชาตินุ่มผิวมากๆเลยค่ะนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆเลยค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปจับเนาะจะไปจับเป็นหน้านางก็สวยนะจะไปจับเป็นใส่เป็นหน้านางก็สวยเพราะว่าผ้ามีน้ำหนักมากเลย ผ้าแบบว่ามีน้ำหนักผิวทิ้งตัวสุดๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชมสวยมากเลยค่ะ ใส่เหมือนที่นุ่มชอบใส่นะคะ เป็นแบบจับจีบเนาะเป็นจับจีบเป็นหน้านางอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยเห็นไหมเนี่ยสวยมากเลยค่ะผิวทิ้งตัวผิวทิ้งตัวแล้วก็ถ้าเป็นผ้าหมักโคลนอ่ะมันจะลงพอดีนะคะมันจะ smooth เข้าแบบรูปร่างเลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยมากเนาะ นี่เลยนี่จ้ะ ใส่ได้เลยนะเนี่ย สวยจังเดี๋ยวทำเป็นจับจีบข้างก่อน นะเดี๋ยวลอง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 เทคนิคการนุ่งซิ่นเนาะ ดึงให้ดูนะคะ ว่าสวยขนาดไหนว่าผิวมาก อยากให้รู้เลยว่าแบบว่าผ้าผิวมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะทำมุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สวยเนาะ นี่ค่ะ เออเห็นไหม นี่หนึ่งทรงแล้ว นี่ค่ะ ไหนได้หนึ่งทรงสวยๆแล้วนะคะนี่ค่ะ หรือว่านะคะเราก็จะเก็บชายเข้ามาก็จะได้อีกหนึ่งทรงตัวนี้ก็จะแบบว่าเนาะมีชายออกมาด้วยนะคะเก็บนะคะเก็บริมผ้าได้เลยค่ะก็จะเป็นทรงที่สองนะคะอ่านี่ค่ะนุ่งสดได้เลยนุ่งสดได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะที่ชื่นชอบเนาะแบบว่าเรานุ่งได้เนาะเราพับผ้าเป็นนะคะเราพันผ้าได้เรานุ่งเรานุ่งซิ่นเป็นเนาะ สบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะเนาะใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายนะคะคุณลูกค้านะใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยนะนี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราพับไปก่อน จะเป็นหน้านางยิ่งสวยเพราะว่ายาวมากผืนยาวนะคะ สองร้อยเนาะสองร้อยเซนติเมตรนะคะผ้าทอมือก็จะประมาณนี้แหละค่ะ จัดให้เลยนะเพราะว่าผ้าทอมือเขาจะนิยมนะนิยมนำไปเป็นแบบว่าเนี่ยเหมือนเหมือนที่นุ่มจับนุ่งให้คุณลูกค้าได้ดูเนาะเขาเรียกการนุ่งซิ่นนะคะการนุ่งซิ่นนะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะ ผิวมากมีน้ำหนักแบบบอกไม่ถูกเลย <laughs> มีน้ำหนักมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะมีน้ำหนักมากๆเลยนะเนี่ย จ้ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะติดเข็มกลัดเนาะอย่างที่น้องเคยแจ้งไว้นะคะติดเข็มกลัดตรงนี้นะคะหนึ่งตัวนะคะตรงน่องเนาะตรงน่องนะคะติดเข็มกลัดหนึ่งตัวแค่นี้เองค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เราก็จะได้หน้านางเราก็จะได้หน้านางสวยๆนะคะเป็นทรงหน้านางเนาะผ้าซิ่นทรงหน้านางอีกหนึ่งทรงนะคะนี่ เห็นไหมสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสามารถนะคะนำไปนุ่งสดได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะที่ชอบแบบว่า ซื้อผ้าซื้อผ้าไปนุ่งเองไปจับใส่ไปจับซิ่นเองเนาะนี่ค่ะแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้แนะนำเป็นผ้าลายนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะลายใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดลายขอนาคที่ทุกท่านรอคอยนะคะมาถึงแล้วนะคะมาถึงที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชอบผืนไหนคุณลูกค้าชอบผืนไหนนะวงมาเลยอ่า capture หน้าจอมาให้นุ่มได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาดูเลยค่ะชอบผืนไหนบอกได้เลยนะคะบอกได้เลยนะคะผืนกลางนี้ก็จะมีความเข้มมีความเข้มมากนะคะตรงนั้นก็จะเป็นอ่อนขวานะคะริมนั้นเนาะริมริมริมขวาริมขวามือนะคะจะก็จะอ่อนขวาตรงกลางจะเป็นสีเข้มนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งก็จะเป็นแบบกลางๆนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าเลือกได้เลยชอบผืนไหนเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะรับบอกว่ารับผืนไหนก็ได้เพราะว่าลายใกล้เคียงกันก็แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อน add ไลน์นะคะ add ไลน์ง่ายๆเลยเพิ่มเพื่อนใช่ไหมแล้วก็กดตรงหมายเลขโทรศัพท์ใส่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เข้ามาได้เลยค่ะแล้วส่งรูปเข้ามาได้เลยค่ะส่งรูปมา confirm ได้เลยว่าชอบผืนนี้รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวนุ่มแจ้งให้เนาะเดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้นะคะคุณพี่ค่ะรับรองสวยถูกใจรับรองสวยถูกใจซักให้เรียบร้อยแล้วนะซื้อไปนี่คือนุ่งได้เลยหรือว่าส่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะซักแล้วก็รีดให้แบบหอมๆเลยนะคะได้กลิ่นคามเลยนะคุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้านะยังไม่เคยได้มีผ้าครามที่เป็นครามธรรมชาติแนะนำผืนนี้ค่ะ แนะนำผืนนี้เลยค่ะ ได้กลิ่นครามแน่นอนเนาะได้กลิ่นครามเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะหอมมากหอมอบอวลมากๆเลยตอนนี้ค่ะอยู่ที่ร้านเนาะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะโทรเข้ามานะจ๊ะโทรเข้ามานะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ